ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้ทำภารกิจสำคัญนะคะหน้าที่ 82 นะคะ ในหนังสือเล่มทึบ นะคะ เตรียมนะคะ หนังสืออุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เด็กดูนี่นะคะครูจะให้ทำ3ข้อใหญ่นะคะ เราจะทำข้อ1ใหญ่เนี่ย หนูสามารถทำเองได้นะคะ เนี่ย หนูกลับไปทำเองได้ ครูไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะ มีรูปภาพกับ จับคู่รูปภาพกับอะไรคะ คำศัพท์ นะคะ ส่วนข้อ3เนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังนะคะ ให้ฟังหลังจากสอนข้อที่2ใหญ่ไปนะคะ ข้อที่2ใหญ่เนี่ย คุณครูได้ทำการ เขียนนะคะ บางข้อนะคะ เด็กๆดูนี่นะคะ ข้อที่1นะคะ Is there any salad ก่อนอื่นนักเรียนต้องดูนี่ก่อนนะคะ รูปภาพ สิ่งที่ปรากฏอยู่บนโต๊ะนะคะ คำถามเนี่ย นักเรียนสังเกตนะคะ ประโยคคำถามจะมีคำว่า any นะคะ และประโยคปฏิเสธนะคะ no เห็นไหมคะ มี not กับ any อยู่ด้วย แล้วประโยคบอกเล่า นะคะ จะมีคำว่า some ที่เราได้เรียนไปนะคะ some กับ any จำได้ไหมคะ some เนี่ยจะอยู่ในประโยคอะไรลูก บอกเล่าค่ะ ส่วน any อยู่ในประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถามนะคะ เขียนค่ะ จดนะคะเด็กๆ วันนี้อากาศก็ลมพัดนะคะ อากาศเย็นนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวอย่างถามตอบนะคะ 2 ข้อนี้แตกต่างกันตรงที่ข้อนี้ตอบ yes ข้อนี้ตอบ no นะคะ แสดงว่าข้อ1เนี่ยมีนะคะ มีสิ่งที่อยู่บนโต๊ะ สิ่งที่ถามถึงบนโต๊ะ ข้อที่2มีไหม มีสิ่งที่ถามถึงบนโต๊ะไหม ไม่มี นะคะ ข้อที่1เขาถามอะไรคะ keyword สำคัญก็คือคำสุดท้าย คำนามตรงนี้นะคะ อันนี้ถาม salad นะคะ ถามสลัดนะคะ มีสลัดไหม มีนะคะ เห็นไหมตรงกลางนะคะ ตอบ อะไรคะ There is ถาม is ตอบ is ค่ะ There is some นะคะ อย่าลืมนะคะ ประโยคบอกเล่าใช้ some นะคะ some salad นะคะ ทีนี้มาเปรียบเทียบด้านล่าง ถ้าเป็น no there Are ดูนะคะ ถาม are ก็ตอบ are ถาม is ก็ตอบ is นะคะ are ตัวเนี้ยไม่มีต้องเติม not ด้วยนะคะ aren't ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า are not นะคะ บางคนยังไม่รู้นะคะ ทีนี้ต่อหลังตรงเนี้ยไม่ใช่ some นะคะ ไม่ใช่ some เพราะว่ามันเป็น no ค่ะ มันเป็นประโยคอะไรคะ ปฏิเสธนะคะ จะใช้อะไรคะ any นะคะ No, there aren't any cheeseburgers นะคะ ไม่มีชีสเบอร์เกอร์เลยสักนิดนะคะ ถามว่ามีชีสเบอร์เกอร์บ้างไหม ตอบไม่ ไม่มีชีสเบอร์เกอร์เลยสักนิด เห็นไหมคะ ไม่มี มีพิซซ่า2ถาดไส้กรอก1จาน มีไก่อบ มีสลัด แล้วก็มีแพนเค้ก เห็นไหมคะ เราต้องทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่าง อะไรคะ คำถามแล้วก็คำตอบก่อน เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ หนูก็ไปดูข้อ 3 4 5 6 กลางหนังสือกว้างเลยนะคะ ข้อที่ 3 ไปดูค่ะ คำนามที่เขาถามคืออะไร พิซซ่า มีนะคะ หนูใส่ yes ไปก่อนนะคะ yes อันนี้ล่ะคะ ไส้กรอกค่ะ sausage มีนะคะ หนูก็ใส่ yes comma ไว้นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ soup น้ำซุปค่ะ มีปรากฏไหม ไม่มีนะคะ no นะคะ ใส่ no comma ไว้ ข้อที่ 6 อะไรคะ rice ข้าว นี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ no comma ไว้ ทีนี้ไปเขียนตอบนะคะ คำตอบที่ตอบ yes ก่อนนะคะ มีข้อ 3 กับข้อ 4 ใช่ไหมคะ ข้อ 3 ค่ะ yes there are เห็นไหมคะ ถาม are ตอบ are นะคะ yes there are some pizzas นะคะ ใช้ some นะคะ ในรูปประโยคบอกเล่า ในเมื่อมันมีก็ต้องใช้ some นะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ some เหมือนกัน yes there are some sausages นะคะ ทีนี้มาดูประโยคปฏิเสธบ้าง ใช้ some ได้ไหมคะ ไม่ได้แล้ว ต้องเป็น any นะคะ ต้องเป็น any นะคะ เพราะ any มันอยู่ในประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถาม อย่าลืมนะคะ No ถาม is ตอบ is ค่ะ no there is is อะไรคะ ปฏิเสธค่ะ ต้องมี not ใช่ไหมคะ is not นะคะ เขียนในรูปย่อเป็น isn't isn't นะคะ apostrophe t isn't any ไม่ใช่ some นะคะ เพราะว่ามันเป็นประโยคปฏิเสธ any อะไรคะ ตามด้วยคำนามที่เขาถามนั่นแหละ soup นะคะ เรียบร้อย ข้อ 6 ก็ชิลแล้วทีนี้นะคะ no บางคนเริ่มรู้แล้วนะคะ There ถาม is นะคะ ตอบ is ค่ะ There is is อะไรคะ isn't นะคะ any rice จุด full stop นะคะ อย่าลืมนะคะ ท้ายประโยค คุณครูจะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะ เอาข้อ 6 นี่แหละ ในเมื่อสมมุตินะคะ สมมุติว่าอันนี้ข้อที่ 6 นะคะ มีข้าวอยู่ตรงนี้มีโถข้าวอยู่ตรงนี้เบิ่มเลยนะคะ เนี่ย โถข้าว สมมุตินะ เป็นโถข้าวนะคะ สมมุติในนี้มีโถข้าวอยู่ด้วยนะคะ ข้อนี้นะคะ จะต้องตอบอะไรคะ yes นะคะ ตามด้วยอะไรคะ there is มี not ไหมคะ yes ไม่นะคะ ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธนะคะ เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาใช่ There is อะไรคะ some เห็นไหมคะ เราจะไม่ใช้ any นะคะ เพราะมันเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา some rice เห็นไหมคะเด็กๆ ความแตกต่างของการตอบนะคะ ว่ามันมีหรือไม่มีนะคะ โดยการถามในสถานการณ์ที่ใช้ some กับ any นะคะโอเค ทีนี้ต่อไปนะคะ เราจะไปฟังนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ listen นะคะ ฟัง ฟังนะคะ และ circle ค่ะ วงกลมค่ะ A หรือ B นะคะก็จะมีอยู่ 3 รูปนะคะ อันนี้คุณครูวงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฟังนะคะ เทคนิคนะคะ เทคนิคว่า เอ๊ะ ทำไมรู้ได้ยังไงว่าคุณครูวงอันนี้ถูก อันนั้นถูกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนนะคะ ดูรูปภาพทีละข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะดูทีละข้อเดี๋ยวดูข้อที่ 1 ก่อนนะคะ
Module 6. Revision. 3. Listen and circle A or B. 1. Hello. What would you like? Hello, I'd like some tea, please. Any sugar? No, thank you. But I'd like some milk.
ในรูปแรกนะคะ เรายังฟังไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันฟังแค่ครั้งเดียวนะคะ ทีนี้เด็กๆได้ยินคำว่าอะไรบ้าง คำสุดท้าย milk นะคะ คำสุดท้าย milk นะคะ แสดงว่าเขาเลือกอะไรคะ เดี๋ยวเราลบก่อนเนาะ แสดงว่าเขาเลือกอะไรคะ สมมุติว่ายังไม่ได้วง เลือกนมใช่ไหมคะ ไอ้ด้านหน้าเนี่ย ประโยคด้านหน้าเนี่ยฟังไม่ค่อยทันนะคะ วิธีการฟังก็คือว่าประโยคสุดท้ายนะคะ ลงท้ายด้วยคำศัพท์ keyword สำคัญอะไรที่เราได้ยินเนี่ย มันจะเป็นคำตอบนะคะ เป็นคำตอบนั้นๆนะคะ
And circle A or B.
ฟังใหม่อีกรอบนะคะ
1. Hello. What would you like? Hello, I'd like some tea, please.
อันนี้เขาบอกว่า สวัสดีคุณต้องการอะไรบ้างคะนะคะ เขาก็บอกว่าอยากได้อะไรคะ some tea please นะคะ อยากได้น้ำชา
Any sugar? No, thank you. But
No thank you มีคำว่า sugar ใส่น้ำตาลไหม เขาก็บอกว่า no thank you แสดงว่าไม่ใส่นะคะ อันนี้เริ่มจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะ
I'd like some milk.
But I like some milk นะคะ คำสุดท้ายนะคะของอะไรคะ ประโยคก็คือคำตอบนะคะ milk โอ้ยได้ยินคำว่า milk นะคะ วงกลมเลยค่ะ ข้ออะไรคะ ข้อ B นะคะ ข้อ B นะคะ ดูให้จบนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ รูปภาพที่2
2.
Hello, sir. What would you like?
Hello, I'd like some coffee and some pancakes, please.
I'm sorry, we haven't got any pancakes, but we've got some cake.
Okay, some coffee and some cake, please. Thank
Thank you.
you.
Okay, some coffee and some cake, please. Okay สรุปนะคะ ตกลงแล้ว some coffee นะคะ กับ some cake นะคะ รูปภาพใด เค้กเฉยๆนะคะ ก็คือเค้กช็อกโกแลตตรงนี้ แต่ถ้าตรงนี้มันคือแพนเค้กนะคะ ลักษณะมันต่างกันนะคะ อันนี้ก็ตอบ A นะคะ และสถานการณ์ที่ 3 นะคะ สถานการณ์สุดท้าย
3. Hello, what would you like? I'd like some soup, please. Okay, anything else? Can I have some fruit, please? Of course. We've got cherries and strawberries. Some cherries, please. Thank you.
อันนี้ อันนั้นน่าก็ฟังไม่ทันนะคะ คำคุณครูบอกว่าคำสุดท้ายใช่ไหมคะ ที่เขาพูดก็คือก่อน thank you นะคะ ก่อน thank you ก่อนขอบคุณนะคะ โอเค อะไรคะ some cherries please รูปเชอร์รี่นะคะ มีเมื่อกี้เขามีซุปใช่ไหมคะ รูปเชอร์รี่ก็คือรูปภาพ A รูป B เป็น strawberries นะคะ อันนี้ก็วงกลมเลยนะคะ โอเคค่ะ ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ แล้วก็ข้อ 1 ใหญ่ที่เหลือหนูไปทำต่อนะคะ ง่ายมาก เดี๋ยวคาบหน้าคุณจะมาเฉลยนะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ เด็กๆที่ตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ